เอ้ยความจำดี
ท่านนี้สาวสวยผมชื่ออะไร อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผ่านไปสักสิบนาที
เออ
เราเตือนกันอีกทียี่สิบทีเลย
ลืม เราต้องมีเคลียร์ใจกันอีกทีหนึ่งโอเค
ใช่ ในนี้มีแฟนต่างประเทศไหม
เออ any international fans here so I can translate for you?
Oh, where are you from? ฮะ
Thailand.
เป็นคนไทยครับพูดไทยได้นิดหน่อยอังกฤษไม่ได้เลย
International โอเค พูดไทยไม่ได้เลย
Any China 尊敬的各位领导，各位贵宾，
大家好
我叫 Top 叫 Mam
อ่า
มีอีกไหม มีอีก Korea เหรอ เอาบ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 าดานีบุยบุ selamat pagi oh selamat sore siang siang
อินโดนีเซีย Selamat siang.
Nama nama saya ท็อปคณิต Nama saya แหม่มทัศมา เป็นไง มีอีกไหม
เดี๋ยว
เอาอีกอย่าหยุด
ถามจริง ได้กี่ภาษา
Many languages I can speak. โอ้รู้สึกเท่ขึ้นมาสามระดับ Terima kasih. Very good afternoon, ladies and gentlemen, distinguished guests from around the world. This is a Thailand Hidden Gems Tourism Festival. I am Top Kanit Wanikamon.
And I am แหม่มทัศมาดำแดงนะคะ So we are very honored and welcome all the international guests over here. Thank you very much for joining us. So you like Thailand? Yeah, I know.
อ่ะฮะคนไทยพูด yes อ่ะ yes we like Thailand, thank you เออ
ต่างชาติยังงงๆอยู่ คนไทยนี่ yes ต้องรักแหละ ต้องรักไทยแลนด์อ่ะแน่
ใช่ อ่ะ ก่อนที่เราจะไปพบกับใครนะอ่าเราขอประชาสัมพันธ์หนึ่งอย่างก่อน เพราะว่าใครในนี้อยากรวยยกมือ
อ่า อะไรคะ เฮ้ย
เร็วเร็วเร็วเออ ใครอยากได้ทองคำยกมือ
Anyone would like to get gold?
จะบอกว่าไปซื้อเอา
ฮะ
ไม่ใช่เรามีกิจกรรมที่จะทำให้คุณได้ทองคำด้วย
แค่นี้เหรอ เฮ้ย จริงเหรอ
คุณอยากได้ไหมอ่า ดูไม่ค่อยโลภเท่าไหร่
อื
โอเค
ม
ง่ายๆ คุณแหม่มเล่าให้เราฟังนิดนึงมีสิทธิ์ได้ยังไงบ้าง
ค่ะ อ่า ทุกๆ การช้อปปิ้ง สองร้อย บาทนะคะ ในงานของเรานะคะ ขอใบเสร็จจากพี่ๆเข้ามาด้วยนะ แล้วก็จะมาติดต่อที่บูธ เอ๊ะทำไมบูธยังไม่ตั้งเหรอคะ บูธตั้งหรือยัง เดี๋ยวก่อนขออนุญาต
ด้านนู้นครับหันไปฝั่งนู้นครับ นี่
อ่ะทางด้านนู้นนะคะอ่ะพี่ชูมือนิดนึง
ถูกต้อง
พี่ตรงบูธที่แลกคูปองค่ะ
อ่าอ๋อนู้นเหรออ๋อนู่นนู่นตรงนู้น
ทางขวามือตรงนู้นขวามือตรงนู้นเลยที่เป็นโต๊ะสีดำๆนะ
อ่าถูกต้องเลย
ให้เอาใบเสร็จมาแลกรับคูปองได้หนึ่งใบทุก สองร้อย บาทนะคะ แล้วก็เราจะมีการจับรางวัล lucky draw ด้วยนะคะ ในสามช่วงเนาะ
Yes อ่า เปลี่ยนภาษาเฉยเลยบ่ายสอง
เอางงแล้วใช่ไหมงงแล้ว เอ็นดูพิธีกรดิฉันด้วยนะ
สับสนนิดนึงเออบ่ายสองสี่ยี่สิบแล้วก็หกโมง
อ่า so it's very easy. We like to get some special prizes for the lucky draw section. We give away for like uh
Go
gold
gift voucher
อื
Yeah, accommodation.
Tour package for free of charge and uh, all the cash coupon for five hundred baht and one thousand baht to shop in our event.
Yes, exactly.
So it's very easy how to get it. Uh, every two hundred baht spent at each booth, you need to ask for receipt and then please proceed to the desk on the right hand side over there, the black desk. There will be the staff and you will get one coupon for every two hundred baht receipt. And then you need to wait because uh, we are going to have the lucky draw section for three rounds, right?
Yes, two, four twenty and six p m. So you have a chance to get a lucky draw as well.
Okay.
เอาแหละ ก่อนที่เราจะไปพบกับคุณบาสขอพูดอย่างหนึ่ง
อ่า
ฮัลลีโพ
เอ้ย
พูดตามสิคุณพูดตามสิ
อะไรอ่ะ
ฮัลลีโพ
ฮาหลี
ออกเสียงนี้ฮะ
สอนหน่อยได้ไหมอ่ะ หอหอหีบลอลิงแล้วก็พอพานเหรอฮาหลีโพ
เดี๋ยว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 เพิ่งตอนเนี้ยเหมือนเราสองคนโดนด่า พ่อ
โพพอพานใช่ไหมฮาหลีโพโพ
ฮาริโป้
พอพานฮาหลีโพถูกไหมไอ้รอบอีกรอบฮาหลีโพเอ้ยน่ารัก
ไม่ ตอนนี้เราสเตตตัวหลังอ่ะ
เออทำไมอ่ะ
มันเหมือนด่าอะไรข้างบ้านอ่ะฮาริโพอย่างเงี้ยเหรอ
อาอึ้มนะอาอึ้มข้างบ้านอาอึ้มข้างบ้านเอาไหวไหมเอาไหวไหมมันอ่ะชอบเอาเหรอ
อาอึม พอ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  รู้สึกควบคุมสติไม่ได้กับคำนี้
เขาอยากเจอบาสแต่เขาไม่อยากเจอเราแล้วตอนเนี้ยเขาบอกว่า
อ๋อโอเคคุณอยากเจอบาสไหมครับ
อยากเจอค่ะ
โอ้ยทำไมคุณยิ้มหวานจังเลยอ่ะ
อยากเจอไหมอยากเจอไหม
ไม่ต้องบอกว่า ผมถามข้างหน้านิดหนึ่งข้างหน้าแถวหน้าน่าจะเป็นพวก ringside
แม่
คุณบาสเขาดีบิวต์ตัวเองมาจากอะไร
เอาแล้ว
ดีบิวต์เพราะว่าอะไรคะเขาบอกงี้ฮะซีรีส์เรื่อง
ซีรี ส์
อะไรนะเดือนเกี้ยวเดือน
อ่า
เคยมาเดือนเกี้ยวเดือนเคยมา
ตุ้ยมาตุ้ยมาเดือนเกี้ยวเดือนตุ้ยมาตุ้ยตุ้ยตุ้ยอะไร
อ่า เหนื่อยวะ
ทำไม
แล้วซีรีส์เรื่องล่าสุดที่จะออกชื่ออะไรถ้าซอโซ่ล่ามทีปอปาถือว่าเก่งมาก
เออ ไวมากอ่ะ
เห็นไหมไวกว่าคุณอีก
เออแล้วแล้วดิฉันจะต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษไหมมุกนี้
โอ้
เอาแปลเลย
ซอโซ่ล่ามทีก่อนซอโซ่ล่ามที
โอ้ยยากแล้วเธอ
โซ่คือ chain ล่ามคืออ่ะ
C chain
interpreter
โอ้ยไม่เอายากเกิน
เอายากไป
นี่ทดสอบ skill อันถ้าคุณเนี่ยถ้าคุณ
ไม่ไม่ไม่เอา
ไม่ใช่ไม่ได้เนาะ
นะแล้วเรื่องล่าสุดคือเรื่องซอโซ่ล่ามทีเขาชื่ออะไรตัวละครจินโซ่แล้วทีคือใครแม่เขาไม่
มันยากเกิน
ใครนะ
เออ
แม็ก
เออ แม่
แม็กกี้อะไรวะ
เขา
อ๋อ
แม่เขาโอ้โหงงเลยมาจาก
เอาแหละแน่นอน
เอออะ
ฮะ
อะไรนะ
อันนี้เหมือนเราเป็นคอนเสิร์ตเราสองคนก่อนอ่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกับคอนเสิร์ตคุณบาส
อันนี้มินิคอนเสิร์ตก่อนนะกับศิลปินสองคน
เราจะอยู่กันนานไหมวันนี้ถามก่อนอยากอยู่กันนานไหม เอาสักกี่นาที ทั้งวันรบกวนรวมเงิน แล้วไปเปิดอีกคอหนึ่ง นะฮะคุณผู้ชม
ชอบอ่ะอ่ะเดี๋ยวอ่ะเล่าก่อนวันนี้อ่ะเราจะได้ทำกิจกรรมร่วมกันเยอะเลยนะคะจะมีทั้งหมดสี่เกมด้วยกันเดี๋ยวเกมแรกจะเป็น
อ่า
Kahoot นะแล้วก็เล่นด้วยกันเลยทั้งหมดทั้งหมดเลยทั้งฮอลเลยนะคะแล้วเราก็จะคัดเลือกหกคนที่ได้คะแนนแบบ top สูงสุดเลยเนี่ยขึ้นมาร่วมกิจกรรมเกมกับบาส
หมายความว่าหนึ่งในหมู่มวลตรงนี้ได้เช้าซีโค้ดจะมีแค่หกคนเท่านั้นที่จะมาอยู่กับผมบนนี้
หกหก อ่ะ ใช่ อืม
โอ้
แน่นอนและ
กติกาก็คือเล่นคาหู
ให้ชนะก่อนหกคนที่เป็นแบบ
โอ้
top score โอ้ต้องแปลด้วยนี่
ใช
อ่าโอ่เค so we have total four games for you and the first game will be Kahoot game. So if you get the top six scores, you have a chance to come up on the stage and play uh, the
Our activity with us.
the other three games with Bas over here on the stage and get the prizes, okay?
Yes. And the top winner will receive the special prize, but I keep it the secret.
นี่
เอาล่ะตอนนี้ผมว่าข้างล่างเนี่ยบอกว่าคุณแหม่มกับคุณท็อปพักสักครู่ดีกว่า เพราะว่า เขาบอกได้อยู่แต่ว่าผมว่าเดี๋ยวให้คุณบาสเดี๋ยวมาหาพวกเขากันดีกว่า
เฮ้ยเขาบอกว่าให้ อ่า
และเรามีเรื่องต้องคุยกันอีกเยอะ เพราะว่าวันนี้เราอยู่กันหลายชั่วโมงนี่พูดจริง
<laughs>
ดีเนาะ อ่ะ sound check ขั้นสุดท้ายก่อนส่ง คุณฝั่งนี้ก่อนเลย
อ่ะมาทางนี้กันบ้างอ่ะทางด้านนี้ทางด้านนี้ใครอยากเจอกับบาสหัสณัฐขอเสียงหน่อยแล้ว ดังไหมดังพอไหม
แล้วฝั่งนี้ล่ะ
เขาไม่ยอมกันเลย
แล้วตรงกลางล่ะ แล้วตากล้องล่ะ
อ้าว
เนี่ย
พี่พี่ตากล้องไม่ร่วมมือเลยอ่ะ
ไม่ร่วมมือไม่ร่วมมือค่าตัวจะออกช้าถ้าไม่ร่วมมือ
<laughs>
เอาละขอเสียงทุกคนอีกทีที่แล้ว ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับบาส หัสณัฐ